สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคน เจอกันอีกแล้วแม่ปางและน้องณลินจ้าใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีสวยละ
Uh, what's it, plants?
วันนี้เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทอดปลาไซมอนอีกแล้วค่ะ มาสไตล์ฝรั่งฝรั่งนะคะ วันนี้ทอดปลาแซลมอนแล้วก็เนี่ยผักกับบรอกโคลีคือเก่าค่ะ ตอนนี้กำลังอินกับผักบรอกโคลีทอดปลาให้หนังกรอบๆกับประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่หนังกรอบบ่ค่ะเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทำมาพาสต้าก่อนเนาะค่ะเนาะประมาณนี้แหละค่ะ อาหารเย็นวันนี้มาสไตล์ฝรั่งก็มีปลาแซลมอน มีผักบรอกโคลีแล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีก็ขอตัวไปเสิร์ฟอาหารเย็นก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะวันไหนจะทำอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะวันเนี้ยลูกสาวคนโตคิดอยากกินแกงพะโล้ว่าซั่นอาหารปานกลางอาหารแกงพะโล้ไข่ว่าซั่นเดี๋ยวแม่บ้านจะจัดให้สักมื้อก่อนค่ะ วันนี้ก็เอาตามใจพ่อบ้านก่อนค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะเด้อนี่แหละค่ะปลาแซลมอนทอดอาหารเย็นง่ายๆค่ะวันนี้ ไปแล้ว กินอาหารกินอาหารเย็นเรียบร้อยสองพ่อลูกกับพาน้องหมาออกมาเล่นนะคะเพื่อนๆค่ะ
Oh, you can throw it.
นี่ค่ะ กินอาหารเย็นแล้วก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะนั่นนะ So happy เนาะ
Come here, Cookie. Come on, sit down.
ว้าว บรรยากาศยามค่ำคืน เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ เตรียมตัวให้น้องณลินไปโรงเรียนพรุ่งนี้เช้าจ้าสวัสดีค่ะลูกน้องมาก็ได้
Come up. Come up. Over. Okay, bye.
Okay, bye. Love you. Have a good day.
Where's your sweatpants in the house?
จ้ะ ดูค่ะแมงตับเต่าค่ะ แมงตับเต่าอยู่ทางอเมริกาค่ะดูค่ะ โอ้ยกินคือกันกับบ้านเฮาเลยค่ะโอ้ยดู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 เพิ่นบินมาเมื่อคืนเนี่ยค่ะ เนี่ยแมงตับเต่านะคะ เนี่ยโอ้ยตอนสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ เนี่ย ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยไปสอนเนาะค่ะ เอามาขั่ว โอ้ยแซ่บบักอย่างคักค่ะ ทางอเมริกาก็มีโอ้ย ทางอเมริกาก็มีค่ะเพื่อนๆค่ะ คักหลาย ดูบรรยากาศนอกบ้านใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะคะเพื่อนค่ะ อ่ะมาดูแมง ตับเต่า ค่ะ แมงตับเต่าทางอเมริกาค่ะมีคือกันค่ะทางอเมริกาก็มีคือกันค่ะแมงตับเต่าค่ะ ดูค่ะ ดู โอ้ยเนาะ มีคือกันกับบ้านเฮาเลย อ้าวกัดด้วย เนี่ย กัดคือกันกับบ้านเฮาเลย เดี๋ยวแม่บ้านจะปล่อยเพิ่นไปแล้วค่ะโอ้ยทางอเมริกาก็มีแบบนี้เนาะเพื่อนๆค่ะ ทางอเมริกาก็มีแบบนี้เป็นไง ฝนตกรินค่ะวันนี้ฝนตกรินแมงตับเต่าเลยออกมาค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะปล่อยเพิ่นไปนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านจะปล่อยเพิ่นไปค่ะ อ่ะไปไหมเอาคือขวม อ่ะ เนี่ยค่ะ มันจะปล่อยเพิ่นไปแล้วนะ ระวังตก ระวังตก อ่ะไปทำไม ฮะ อันนั้นน้องมากุกี้บอกแม่เฮ็ดหยังเนาะว่าซั่น บ่ายๆเย็นๆน้องณลินกลับจากโรงเรียนให้น้องณลินทำการบงการบ้านเรียบร้อย ก็พากันเดินทางพาณลินไปอีก เมืองหนึ่งเนาะค่ะเนาะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งขับรถไปประมาณสามสิบนาทีพาน้องณลินไปแข่งกีฬาค่ะ วันนี้ทางโรงเรียนเพิ่นมีแข่งกีฬาวิ่งค่ะน้องณลินเข้าทีมวิ่งกีฬาค่ะ ดูบรรยากาศสองข้างทางไปก่อนก่อนถึงโรงเรียนเนาะค่ะแม่บ้านก็จะเก็บภาพ บรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าแม่บ้านบ่อยาก จับภาพวิดีโอ ไปโดนเด็กๆคนอื่นค่ะ เพราะว่าแม่บ้านอยากให้เป็นส่วนตัวของณลินด้วยค่ะ ระหว่างทางสองข้างทาง บรรยากาศใบไม้ รวมร่วงแล้วค่ะ อ่ะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะฝนตกลิ้นนิดๆด้วยค่ะ ถึงแล้วดูกันเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านก็บ่กล้าเก็บภาพบรรยากาศให้เยอะๆเนาะค่ะแม่บ้านกลัวไปโดนคนอื่นก็จะเอาแต่ข้างหลังประมาณเนี้ยค่ะ ว้าว เกรงใจเพื่อนๆร่วม ทีมด้วยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะณลินมาแล้ววิ่งมาแล้ว Hey, Good. Is it good? Relax, yeah. Mommy forgot to bring you water. Relax นะฮะ Good job, my dear.
There, like I, somebody told me, oh, they're walking over there, so I walked over there. I was like, oh, they're come up the hill over here. It's okay. I don't want to just stand right at the end and only see the end. You're great. I'm proud of you.
Do you think it was a good choice to sign up for that?
Yeah, it's good. Different, different, they're different kind of thing than you normally do, right? That's good. It's good to try different.
But for sharing, all they yapped about was sports.
With who? Oh, sharing what?
Like, I would share that I had track competition today, but it was over the weekend. Like, all they yap about was sports. Like, it's so annoying.
Who yaps about sports?
Like, it's all they talk about was sports.
Who does? In that?
During share. The class!
Oh, it's mostly boys or girls too?
So, girls, too.
What kind of sports do they talk about?
แข่งกีฬาแล้วเราก็เดินทางกลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ ถึงบ้านแล้ว คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงสวยมากค่ะ เต็มดวงหรือครึ่งดวง บรรยากาศยามค่ำคืน